ก็
คุณผู้ชม
นี่เลยนะเย็นตาโฟหม้อไฟ อรุณีนะครับจากลูกชิ้นปลาอรุณีอันนี้เป็นรสดั้งเดิม
ครับ ครับผม
ด้านหลังเขาก็จะมีบอกวิธีการทำไว้ให้เสร็จสรรพเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะเป็นกังวลว่าเอ้ยกลับไปจะต้องทำอะไรยังไงบ้างจากวุ้นเส้นอ่าใส่วุ้นเส้นลงไปก่อนเลย
เริ่มเขา โอ้ยวุ้นเส้นเยอะนะฮะ
อ่า
แต่ไม่น่าขนาท้องเรา
เออหลังจากวุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยอะไร
<laughs> รอน้ำเดือด รอน้ำเดือด
อ๋อรอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดครับ
เอออ่ะอย่างนั้นเราใส่ลงไปเลยไหม
ไหนอาจารย์เกษมบอกอยากชิมซอสไหนผมชิมให้
เออซอสเป็นไง
เฮ้ย อร่อย
ไหน
เย็นตาโฟเข้มข้น
อืมโอ้น้ำเดือดแล้วอืมอร่อย
เข้มข้น เข้มข้น
อ่ะพอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็
ใส่ซอสครับ
ใส่ซอสลงไปอ่าเมื่อกี้ลองชิมดูแล้วซอสอร่อยอ่า
ครับ ต่อไป ใส่ผัก
ผักผักก็คือผักบุ้งนี่
บีบหน่อยไหมหักหักครึ่งหน่อย
อันนี้คือเขาลวกมาเสร็จเลยนะมันดีตรงนี้แหละอ่า
อ่า ไม่ต้องห่วงครับ มือเราล้างแล้วเมื่อสามวันก่อน
อ่า
นะครับ โอเค ผมว่า เฮ้ยเราใส่แล้วหอมมากเลย
อืม
มันมี มันมี มันมีกระเทียมเจียวด้วยนะ ที่ผมเห็นเนี่ยนะ
อ่า
มี
อ่า
กระเทียมเจียว
คือเรียกว่าทุกอย่างพร้อมอยู่ในซองเครื่องปรุงทีเดียวเลย
ใช่
นะฮะ
อ่ะ
อ่าทีนี้มาถึงตัวลูกชิ้นมา
เขาบอกให้ ให้ อะไรนะใส่เพียงแค่สิบห้าวิ
เทใส่ สิบห้าวิ
เราต้องใส่ดีๆนะ ไม่งั้นมันกระเด็น โอ้ มีเส้นปลา
อ๋อ
มีลูกชิ้นลับบี้ แล้วก็มีลูกชิ้นกลมๆ หนึ่ง สอง สาม
สิบห้าวินะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า คะแนนปิดเลย
ปิดเลยอ่า
อืม ร้อน
ออกหวานหวานอ๋อ
<laughs> อร่อย
<laughs> อร่อยไหมเออ
ยังมีความเปรี้ยวของ มันมีความเปรี้ยวความเผ็ดของเย็นตาโฟ
เออ
เย็นตาโฟมันต้องออกเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมฮะ แล้วมันก็จะมีความเผ็ดของซอสเย็นตาโฟ
เออ หวานไหม
หวานนิดๆ เอ้ย ผมว่ารสชาติกำลังดีนะ
เออ
กำลังดี มีเปรี้ยว มีหวาน มีเผ็ด
เออ
ไม่ต้องปรุง
เออ
เฮ้ย อันนี้สุดยอด อันนี้สุดยอดอันนี้ดีจริง
คือเขาปรุงมาให้เสร็จสรรพเลย
ใช่ใช่
นะฮะอ่าลูกชิ้นคือว่าลูกชิ้นเป็นไงอืมลูกชิ้นเด้งได้
อ่ะ อืม
อ่า
เฮ้ย ตรงนี้อร่อยมากเลย
อืม
ลับบี้
อ่ามารักบี้ต่อเลยแล้วกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยเส้นปลาใช่ไหม เป็นไงรักบี้
อืม
รสชาติเป็นไงข้างใน
ตัวลับบี้เนี่ยมันจะมีตัวผัก หอมเอ่อต้นหอมใช่ไหมมันตัวผัก
เออ
รสชาติ ค่อนไปทางจืดแต่มีความเค็มนิดๆตัดเลี่ยน
อ๋อ
ดีนะฮะดีอันนี้ดี
เออสุดท้ายเส้นปลาใช่ไหม
อืม
อืม เป็นไงเส้นปลา
อืมอืม
เป็นไงฮะ
อืม อันนี้อร่อย
ร้อนไหม
นุ่ม ไม่ร้อน
<laughs>
อันนี้เหนียวนุ่ม
เออ
คล้ายๆหือกล้วยแต่มันมันไม่มีหนัง
อ๋อ เออ
หือกล้วยคือปลาเส้น
แต่ว่าเขาไม่ได้เอาไปทอดใช่ไหมคือเขาเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้ม
ใช่ใช่ เฮ้ยอันนี้อร่อย
แอะ
อันนี้ดีครับอาจารย์ลองดู
ลูกชิ้นกลมๆก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
อ่าชิ้นกลมๆอืม ไม่คาว อร่อย อืม กินแล้วรู้เลยอร่อยครับ เรามาลักบี้ต่อเลยดีกว่า ลักบี้จะเป็นอย่างที่คุณว่าหรือเปล่านะฮะ
อันนี้บี้เดอะสกาหรือเดอะสตาร์ครับ
อืม บี้ เค พี เอ็น ไหม
อุ้ยโกอินเตอร์เลยเหรอ
<laughs> อืมอร่อย
สุดท้ายปิดท้ายด้วย
คือมันมีความหนึบนะ
ครับ
อืมปิดท้ายด้วยเส้นปลานะครับเส้นปลา อ่า เส้นปลา
สูด
อืม ร้อน <laughs>
<laughs>